สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็พบกับครูพรสอนคอมพิวเตอร์เช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ต่อกันที่ใบงานที่ ยี่สิบสอง นะคะ การเลือกใช้วัสดุจากสมบัติของวัสดุค่ะ เราอ่าก่อนที่จะทำใบงาน อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเด็กๆ จากนั้นถ้าเด็กๆเขียนชื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำใบงานกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำใบงานเราก็ต้องมาอ่านคำชี้แจงกันก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยให้เราทำอะไรบ้างค่ะ คำชี้แจงนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่วัสดุกับสมบัติของวัสดุให้ถูกต้อง อ่าเราก็มาดูก่อนค่ะว่า สมบัติของวัสดุเนี่ยมันหมายถึงอะไร หมายถึงวัสดุที่นำมาทำเป็นวัตถุมีหลายชนิด เช่น ไม้ เหล็ก กระดาษ พลาสติก ผ้า และยาง ซึ่งแต่ละชนิดมีสมบัติที่แตกต่างกันออกไป เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาให้วัสดุอะไรให้เรามาบ้างนะคะ อ่ะอันนี้คุณครูก็จะ ขอย่อให้มันเล็กหน่อยนะ เด็กๆจะได้เห็นชัดนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นจับคู่ด้วยกันนะคะ อ่ะ ไม้เรามาดูกันค่ะวัสดุที่เขาให้มาก็คือไม้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ไม้ วัสดุที่สองคือ เหล็ก เหล็ก วัสดุชิ้นที่สามคือ กระดาษ กระดาษ ชิ้นที่สี่ ก็คือ พลาสติก พลาสติก ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วคะ ชิ้นที่ ห้า ผ้า ผ้า ชิ้นสุดท้ายค่ะนั่นก็คือ ยาง ยางอ่ะเรามาดูกันค่ะว่า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งคุณสมบัติกันก่อนค่ะว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ อันแรกนี้เขาบอกว่ายืดหยุ่นได้ดีกันน้ำได้ อันที่สองแข็งแรงมีความมันวาว อันที่สามดูดซับน้ำได้ดีเผาไหม้ได้ อันที่สี่แข็งแรงทนทานหากถูกน้ำบ่อยก็จะผุได้ อันที่ห้านะคะก็คือน้ำหนักเบา พับและตัดได้ง่ายค่ะ อันสุดท้ายก็คือบางชนิดแข็งแรงบางชนิดอ่อนทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ เด็กๆพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันที่ไม้เลย ไม้ สมบัติของมันจะตรงกับข้อไหนเอ่ย ไม้นี่มีความแข็งไหมคะเด็กๆ แข็งใช่ไหมคะ เวลาตีหัวเรานี่ก็คืออะไร หัวก็แตกได้เลยใช่ไหมคะ อ่า ไม้ เรามาดูซิอะไรแข็งแรง ไหนมีคำว่าแข็งแรงไหมอ่ะ อันนี้มีความแข็งแรง มีความมันวาว แต่ไม้มันมันวาวไหมคะเด็กๆ ถ้าเราไม่ได้ไปทาสีมัน มันวาวไหมคะ ไม่มันวาว ตัดข้อนี้ทิ้งไป ต่อไปอ่ะ อันนี้มีคำว่าแข็งแรง แข็งแรงทนทาน ถูกน้ำบ่อยจะผุได้ อ่า ตรงไหมคะเด็กๆ ตรงกับไม้ไหม อ่า เวลาไม้เราโดนน้ำบ่อยๆ มันก็จะผุใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้อง เราก็ใช้ไม้บรรทัดโยง ตีเส้นลงมาเลยนะคะ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไป เหล็ก อ่า เหล็กแข็งแรงใช่ไหมคะ ตีหัวอันนี้แตกเลือดออกเลยใช่ไหมคะ อ่า แข็งแรง อ่า อันนี้เราก็เจอคำว่าแข็งแรงแล้ว มีความมันวาวด้วยใช่ไหมคะ เหล็ก อ่า โยงเส้นไปได้เลยค่ะ ต่อไปกระดาษ กระดาษ กระดาษที่เราเอาไว้พับจรวด ใช่ไหมเอ่ย อ่า กระดาษที่เราเอาไว้พับจรวด เอาไว้พับ เอาไว้เขียนใช่ไหมคะ เขียนหนังสือ อ่า เวลาโดนน้ำมันจะเป็นยังไงคะ ขาดง่าย ถ้าใช้กรรไกรตัดเป็นไงคะเด็กๆ ก็ขาดใช่ไหมคะ อ่า กระดาษน้ำหนักเบาไหมเอ่ย น้ำหนักเบา อ่า ที่คุณครูพูดไปเนี่ยตรงกับข้อไหนแล้วคะเด็กๆ อ่า ตรงกับข้อนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบา พับตัดได้ง่ายค่ะ ถ้าใครทำแล้วลองตรวจทานดูให้ดีนะคะเด็กๆ ต่อไปพลาสติก อ่า พลาสติก บางทีเราก็จะเห็นเขาเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมคะเด็กๆ ก็อย่างเช่นอะไร ตะกร้า ตะกร้าก็จะมีทั้งอะไรลูก มีทั้งอ่อนทั้งแข็งใช่ไหม อ่า เอาไปทำเป็นกล่องรัง ทำเป็นรูปทรงต่างๆ บางทีก็เป็นรูปหมีใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เอามาเป็นลังไว้ใส่ของ อ่า แสดงว่ามันสามารถเอาไปทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ใช่ไหมคะเด็กๆ พลาสติกไม่ใช่มีแค่ทรงเป็นรูปกล่องอย่างเดียว อาจจะมีเป็นรูปโค้ง เป็นรูปดอกไม้ก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าอันไหนที่สามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ มีอันไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า คำนี้นี่เองค่ะ โยงมาเลย บางชนิดแข็งแรง บางชนิดอ่อน ทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ ต่อไปค่ะ ผ้า ผ้าเนี่ย คุณครูเคยบอกใช่ไหมคะว่าผ้าเนี่ยดูดซับน้ำได้ดีใช่ไหมคะอ่า เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ มีอยู่ข้อเดียวดูดซับน้ำได้ดีนั่นก็คืออันนี้เลย ดูดซับน้ำได้ดี เผาไหม้ได้ เวลาเราจุดไฟเผาเป็นไงผ้าก็ไหม้ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปอันสุดท้าย ยาง โยงไปได้เลยค่ะเด็กๆเหลืออันสุดท้ายแล้ว ยางก็จะมีความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ เป็นยางหนังสติ๊ก ยางมัดผม หรือเป็นยางรถยนต์นะคะ ก็ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็กันน้ำได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ใบงานที่ ยี่สิบสอง ง่ายไหมคะ แค่โยงเส้นจับคู่วัสดุแล้วก็สมบัติของมันให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดใบงานที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูพรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย